ก็เอ่อตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆที่อเมริกาเนี่ยเขาฉายไปสักพักหนึ่งแล้วแล้วที่เนี่ยคือก็ได้มีโอกาสให้แฟนๆชาวไทยได้เอ่อมาดูเรื่อง The Misfits กันก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงเลยครับเนี่ย
จริงๆเฝ้ารอที่จะได้เห็นให้แฟนๆเมืองไทยได้ดูเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือด้วยความที่แฟนๆชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้ดูกันไปก่อนแล้วแล้วเอ่อของเราเนี่ยโรงหนังก็เพิ่งเปิดเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยคือเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมาได้ดูกันด้วยนะครับผม
feedback ที่นู่นเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ดีครับก็ดีครับพอดีเพื่อนๆผมก็มีโอกาสได้ดูแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เอ่อเขาก็ชอบกันครับผม
อ่าไม่คาด
อยาก อยากให้ไมค์แบบพูดถึงความภูมิใจกับหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของเราเป็นยังไง
ก็จริงๆเอ่อเป้าหมายฮอลลีวูดเนี่ยคือเป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่ผมอายุประมาณสิบ สิบกว่าขวบได้นู่นนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็เอ่อไม่คิดว่าจะได้จะได้มาทำงานที่ฮอลลีวูดด้วยเพราะว่าตอนนั้นภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย ก็ อยากจะบอกกับทุกคนว่าคือถ้าเรามีความฝันอะไรเนี่ยก็คือเราก็ต้อง ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ไม่ไม่ยอมให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ครับผม
การทำงานเป็นยังไงบ้าง
การทำงานเป็นไงเหรอครับคือตอนแรกผมก็กดดันนะครับแต่ว่าคือพอไปถึงเนี่ยก็คือ รู้สึกว่ามัน เหมือนไปพักผ่อนเหมือนไปเที่ยวมากกว่าครับผมเพราะว่า ด้วย location ที่เราถ่ายเนี่ยคืออยู่ที่ดูไบ แล้วเราไปอยู่ที่นั่นหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบที่ จะ ไปถ่ายทำหรือว่าไปทำงานในในต่างถิ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมโอ้ sorry <chuckles> ครับ
ใช้
กับการกับการทำงานกับเพียสเองที่เขาเป็นดาราระดับตัวพ่อเลยเนาะมัน
เออ
ใช่ๆ
เป็นยังไงบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ก็สนุกดีครับตอนแรกเจอก่อนที่จะเจอ Pierce ก็คือเราเราก็มีความ ตื่น อย่าเรียกว่าตื่นเต้นเลยมันเรียกว่าตื่นตระหนกมากกว่าเนาะเพราะว่าคือเราก็โตมากับหนังของเขา ศูนย์ศูนย์เจ็ด ดับเบิลโอเซเว่น อะไรพวกเนี้ยครับผมก็ คือเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับแต่พอเจอแล้วเนี่ยคือเขาเหมือนกับ เขาเป็นกันเองแล้วก็ friendly มากเลยครับผมคือมีหลาย moment เลยที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ตึงเครียดในกองมากจนเกินไปทั้งทั้งที่มันเป็นเอ่อ เอ่อเป็นเป็นหนังที่พูดต้องพูดภาษาอังกฤษเรื่องแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวไมค์เองได้ประสบการณ์อะไรจากการทำการแสดงหนังเรื่องนี้บ้างอะ
ถามว่าประสบการณ์อะไรที่ได้เหรอครับคือจริงๆในในทุกๆการถ่ายทำหรือการทำงานในต่างถิ่นอะไรเงี้ย คือผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะอยู่แล้วซึ่ง ในเรื่องของ The Misfits เนี่ยก็คือ เราได้ไปเห็น Production ของ เอ่ออีกแนวหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ได้ร่วมทำงานกับคนที่ต่าง culture กันอะไรเงี้ยครับ
เขาเป๊ะไหมคะ ความเป๊ะของเขาขนาดไหน
อ้อ
อะไรขนาดไหน
คือถ้าเอาตรงๆถ้าผมพูดตรงๆก็คือจริงๆในในทุกๆกองมันจะมีเรื่องที่เอ่อคาดไม่ถึง คือมันมันคงไม่มีกองไหนที่แบบ perfect ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับมันก็ต้องมีแบบว่าเฮ้ยเหตุการณ์เรื่องของเอ่ออากาศ อะไรพวกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ แต่นอกนั้นก็คือเป๊ะครับผม
มันมี moment แบบที่เราประทับใจในการทำงาน
คือจริงๆผมก็ประทับใจทุก moment ในการทำงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างทำงานหรือว่าระหว่างที่เราเสร็จงานแล้วแล้วไปพักผ่อนกันต่ออะไรเงี้ยคือมันมีความเป็นกันเองค่อนข้างเยอะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมันมันไม่เหมือนไปทำงานมันเหมือนไปไปพักผ่อนเสียมากกว่าอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นนะทั้งที่ว่ามันเป็นงานระดับอินเตอร์เลยแต่ความรู้สึกเราเหมือนว่าเฮ้ยไม่ใช่เหมือนไปทำงานเหมือน
รี relax
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เออไปเหมือนไป relax เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือใช่คือผมก็คิดว่าบางสิ่งมันก็คือเราอาจจะคาดหวังไว้ว่ามันจะเอ่อน่ากลัวแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงไหมไม่ได้มีแรงกดดันมากเท่าไหร่สำหรับการทำงานเรื่องนี้
สถานที่ด้วยไหมคะ
ก่อนไปประมาณหนึ่งเดือนกดดันครับแล้วก็ตอนบินไปถึงแล้วก็กดดันตอนลงไปนั่งก่อนที่จะเจอกับพวกนักแสดงทุกคนก็กดดันแต่ว่าพอหลังจากที่ได้เจอนักแสดงทุกคนแล้วคือก็ความกดดันนั้นก็หายไปเลยครับผม
หลังจากหนังถ่ายทำเสร็จอะไรยังไม่ยังมีได้คุยกันต่อ
ก็มีบ้างครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไรเพราะต่างคนต่างก็เอ่อยุ่งๆกับงานของตัวเองครับผม
อืม
คาดหวังกับกระแสตอบรับในบ้านเราขนาดไหนยังไหม
ถามว่าคาดหวังไหมเหรอครับผมผมคาดหวังให้ทุกคนมาแค่ enjoy กับการดูหนังเรื่องนี้ครับผมแล้วก็เอ่ออยากจะให้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็แค่สนุกไปกับการดูหนังครับผม
ถูกทาบทามเรื่องต่อไปบ้างหรือยังคะ
คือจริงๆมีมีงานติดต่อมาหลายงานครับผมแต่ก็คือด้วยช่วงสถานการณ์ตอนเนี้ยเนาะซึ่งมันการเดินทางต่างๆนานามันค่อนข้างที่จะลำบาก
อืม
แต่คาดว่าเอ่อน่าจะอาจจะปีหน้าหรือปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น fresh start ที่ดี
เป็นเป็นภาพยนตร์
จะเบนเข็มไปเป็นฮอลลีวูด
เป็นฮอลลีวูดใช่ไหมไหม
เอ่อถามว่าเป็นฮอลลีวูดไหมมันก็มีเข้ามาบ้างครับผมแต่คือบางทีมันก็ต้อง casting อะเนาะ
อ่า
เราก็ต้องรอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้มีต้อง cast เยอะไหมคะที่ต้อง
cast บ้างครับนิดๆหน่อยๆเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วหรืออะไรเงี้ยก็ก็มีส่งส่วนใหญ่คือด้วยความที่เราอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็ต้องส่งเป็น self tape ไปอะไรเงี้ยครับ
ต้องเป็นงานประมาณไหนถึงจะอยู่ในความสนใจของเราอะคะ
คือจริงๆผมก็เปิดโอกาสให้ให้ให้ทุกๆโอกาสหรือ opportunity ที่เข้ามาครับผมซึ่งก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
จะมุ่งไปทางฮอลลีวูดเลยไหม
จะเบน
หมายหมายถึงว่า
จะเบนเข็มไปทางนั้นเลยไหมไปทางไปทำงานทางฮอลลีวูดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานเรื่องงาน มุ่งไปทางฮอลลีวูด
เอ่อคือผมก็ยังโฟกัสเอ่อในประเทศจีนอยู่ครับผม
อ่าแสดงว่าตอนปีหน้าก็คือน่าจะไปที่จีนก่อนเหรอไหม
เอ่อใช่ครับปีหน้าก็คงจะได้กลับจีนครับผม
อ่า
คือหลักๆ base การทำงานของมันก็จะอยู่ที่จีนเป็นหลัก
จริงๆ base ของไมค์คือที่จีนมาตั้งหลายปีแล้วครับผมครับแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนครับผมในอนาคตผมว่าก็คงไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนมากครับผม
อ่า
ตอนนี้มีแผนกลับจีนยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆก็คือมี plan หลายรอบแล้วครับผมแต่ว่าก็ต้อง cancel ไปเพราะว่าคือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยมีอย่างอื่นที่ต้องจัดการเคลียร์ปัญหานู่นนี่ที่ไทยคือผมก็เลยคิดว่าเคลียร์ทุกอย่างให้จบก่อนแล้วก็เอ่อจะได้ไปอย่างไปทำงานได้โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ยครับ
เออ
ตอนนี้วางไว้เป็นช่วงไหนที่ว่าจะ
ที่ว่าจะบินไป
จริงๆตอนช่วงกลางปีไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เอ่อคาดว่าน่าจะช่วงปีใหม่
อ่า
ช่วงปีใหม่น่าจะน่าจะมีโอกาสได้ได้ได้กลับจริงๆจัง
ตอนนี้มีอะไรต้องเคลียร์ งานอะไร
ๆก็เอ่อส่วนใหญ่ก็เป็นพวกงานบริษัทธุรกิจส่วนตัวพวกอะไรพวกเนี้ยครับต่างๆนานาที่ต้องที่ต้องคอยเคลียร์ให้มันจบๆ set up ระบบให้มันพร้อม
ไป ไปจีนปีหน้าก็คืออันนี้คือเริ่มเริ่มต้นงานซีรีส์ใช่ไหมไหม
เอ่อคือจริงๆมีติดต่อมาค่อนข้างหลาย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 รูปแบบครับก็จะมีทั้งเอ่อทีวีโชว์ทีวีซีรีส์หนังหรืออะไรพวกเนี้ยครับผม
แบบอ่า อืมแต่ว่าก็คือน่าจะเริ่มยาวที่จีนปีหน้าเลยเนาะ
ได้ไป
ปีหน้าก็คงก็คงกลับไปยาวครับผมเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาสองปีแล้วไงก็คือ
จะไม่เลื่อนอีกแล้วใช่ไหม
จะไม่เลื่อนอีกแล้ว
เอ่ออันเนี้ยก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์เนาะเพราะว่าเราเราเราพูดและตอบไม่ได้ว่าสถานการณ์ในอนาคตเรื่องของเอ่อนโยบายหรืออะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน
แต่แต่ที่ตรวจสอบมาตอนนี้เขาเปิดให้เข้าไปได้แล้วใช่ไหมมา
เอ่อจากที่ตรวจสอบตอนนี้ก็คือเข้าได้ครับเข้าได้
แต่ว่าเราก็พร้อมจะลุยงานหนักที่นู่นเนาะเพราะที่จีนก็ค่อนข้างหนัก
ก็จริงๆผมก็พร้อมทุกเมื่อครับ
จะลงไปหาน้องแม็กเวลก่อนไปจีนไหมคะ
เอ่อจริงๆเพิ่งลงไปมาครับผมไปภูเก็ต
เป็นยังไง
อาใช่
มา ก็สนุกดีครับได้ใช้เวลาร่วมกัน
ไม่ได้เจอกับน้องในรอบกี่เดือน
เอ
ดี่
อ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็คือรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายเนาะแล้วก็คือให้มันดีขึ้นแล้วก็ลงลงไปทันทีเลยอะไรเงี้ยครับ
ตอนตอนตอนที่ไปเจอนี่ไปเจอนานแค่ไหนอะคะระยะเวลา
ก็แต่ละครั้งก็ประมาณสามสี่ สามสี่วันห้าวันอะไรประมาณนั้นครับ
อันนี้คือที่ไปเจอพร้อมกอล์ฟด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีรอบที่ไปเจอพร้อมเอ่อกอล์ฟแล้วก็มีรอบอีกรอบหนึ่งที่ไปเจอก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กอล์ฟไปครับผม
ช่วงระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันช่วงสามสี่วันเป็นไงบ้างครับไม่เว
เต็มอิ่มไหมคะ
เต็มอิ่มครับเต็มอิ่มครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทั้งนอนด้วยกันอาบน้ำด้วยกันแล้วก็เอ่อทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาเขาพูดเก่งซนขึ้นไหมแม็กเวล
ซนขึ้นครับซนขึ้นแล้วก็คือ เราก็มีทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันอะไรเงี้ยเวลาผมจะก่อนจะไปผมก็จะคิดว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่แม็กซ์เวลจะชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรด้วยกันได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ดูดูเขาโตขึ้นไปจากจากเดิมไหมคะความรู้สึกเรา
ใช่เขาโตขึ้นเรื่อยๆครับผมโตขึ้นเรื่อย
อ่า แล้วเวลาที่ daddy ต้องไปทำงานจีนนานๆอ่ะเนาะจะต้องบอกแม็กเวลไหมว่า daddy จะไม่อยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ย
ๆผมจะคอยบอกเขาทุกครั้งครับผม
อ่า
ใช่
ซึ่งเขาก็เข้าใจเนาะ
ใช่ครับผมแต่ผมก็จะ promise กับเขาว่าผมจะกลับมา
หลังจากนี้ก่อนที่จะบินไปจะได้เจออีก
จะไปอี
จะจะมีโอกาส
ไหมอะคะ
กรอบไหม
ได้เจอ
ก็ต้องดูเอ่อดูเขาเรียกว่าอะไรสถานการณ์อีกทีหนึ่งอะครับผม
อาแบบวันพ่ออะไรอย่างงี้จะจะได้จะได้มี moment อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็ไม่แน่นะครับผม <chuckles>
ถ้าจังหวะได้
ใช่ๆๆก็ต้องรอดูจังหวะด้วยเอ่อสถานการณ์ต่างๆด้วยหลายๆอย่างครับผมเพราะตอนนี้ก็ ในหลายๆเรื่องก็ไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้มากเท่าไร
อย่างก่อนหน้านี้คือเหมือนมีอย่างอย่างซาร่าเองโทษนะคะคือเขามีการโพสต์โพสต์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็แบบมีภาพ Maxwell เหมือนกับว่าแบบเขาทนอะไร ต่างๆอย่างเงี้ยคือหลายคนก็โยงมาที่ไมค์อีกเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อไมค์หรอกนะแต่ว่าหลายคนมองเป็นแบบ
อ๋ออันนี้อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่าคือขออนุญาตไม่ตอบเรื่องบุคคลที่สามเพราะว่าคือถ้าตอบไปเนี่ยมันก็จะยิ่ง ยิ่งไม่จบแล้วลูกผมอะโตขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามัน มัน มันน่าจะจบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่จำเป็นต้องพูดจริงๆผมก็จะไม่พูดและไม่ตอบและไม่ไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกครับผม
ก็จะโฟกัสแต่ลูก
ใช่จะโฟกัสแต่ลูกเท่านั้นครับผม
แต่เรายืนยันว่าทุกอย่างทุกอย่างยังโอเคยังยัง flow อยู่ใช่ไหมระหว่างการต้องเจอลูกหรืออะไรเงี้ยไหม
ฝากอนุญาตคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ขออนุญาตไหม
อ้อครับครับๆ
อ่ะขอขอขอฝากหนังค่ะ ฝากหนังนิดนึงนะคะ
อ๋อฝากหนังเอ่อ ก็เอ่อ The Misfits นะครับก็คือตอนนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของไมค์เลยก็อยากจะฝากพี่น้องเพื่อนๆชาวไทยทุกคนนะครับลองมาชมกันดูแล้วก็ ติชมกันได้ครับเอ่อว่าเป็นยังไงเผื่อผมเอาไปพัฒนาในเอ่อผลงานถัดๆไปยังไงก็ฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ